สวัสดีครับผม นี่ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็บ่มีเวียกครับมื้อนี้ก็มากอกขี้งัวนะครับ นี่ก็มากอกขี้งัวแต่ว่ามากอกคนเดียวนะครับ เอ่อบ่มีคนจับถุงนะครับ ก็เลย ให้สร้างนะครับ ให้สร้างเพื่อเฮ็ดไอ้ เขาเรียกว่าหยังแนวจับถุงนะครับให้ ว่ามันจะดีบ่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในคอกงัวเนาะ นี่นะครับนี่ก็เป็นเครื่อง ผมไม่เครื่องหรอกเออว่าแนว กอกขิงว่านะครับ อ่าเป็นตัวจับถุงนะครับตัวจับถุง อันนี้ก็ขนาดประมาณ เมตรเมตรหนึ่งมั้งครับนี่เมตรหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ งัวก็เริ่มมากวนแล้ว นี่ก็เป็นขิงว่าที่ กวดไว้นะครับ นี่ก็กวดขายนะครับอาทิตย์ละเทียนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณอยู่ สามสิบสอบนะครับ สามสิบสอบ อันนี้ก็ เดี๋ยว มารีวิวตัวนี้ใหม่ก่อนไอ้นี่ก็เป็นเศษเหล็กนะครับเศษเหล็ก ที่หาได้นะครับ นี่ก็เป็นเหล็กเส้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตะปูนะครับนี่ตะปู ใส่เกาะถุงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นยังไง มันสามารถใส่ถุงได้ สองขนาดนะครับ ถุงหัวอาหาร กับถุงปุ๋ยนะครับ อ่า ครับ นี่ก็เกาะมุมนะครับ เอามุมเกาะมุม ปึ๊บ มักมุมใดก็เกาะไปเลย นี่ มันจะได้เป็นขนาดสามเหลี่ยมนะครับ มันจะพอดีนะครับ บ่ต้องกระแทกนะครับ ไม่ว่า เอาไอ้ โอ้งัวนี่ก็จักมาวุ่นวายอย่างน้ำดอก อันนี้ก็ เป็นตัวผลิตปุ๋ยนะครับ ตัวผลิตปุ๋ยให้ เอาปุ๋ยไปขาย เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมัน โอ้ยอย่าแม่นอยากต่อย เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับว่าวิธี ตักใส่ย่ำตักใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เบิ่งเบิ่งเริ่มพากันมาหลายๆแล้วไอ้อีตัวแม่นี่ก็สิออกมื้อนี้นะครับนี่ ครบกำหนดมื้อแล้ว อ่าถ้าแม่นว่าคุณหมออยู่ปศุสัตว์บ้านกวดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ รับโทรศัพท์ไม่ได้ครับแรงนี่ ห้ามออกยามแรงนะครับ แต่อยากเห็นลูกมันคือกันนะครับ มันสิไล่ส้นแล้ว <laughs> เบิ่งอู้สูนี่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  ครับต่อไปก็สิกรอกให้เบิ่งนะครับ มันไงครับมันไง นี่นะครับ นี่ก็กรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าอยู่ประมาณนี้ไม่ได้โฆษณาอาหารให้เขาด้วยครับนี่ นี่ก็ แน่นครับแน่น นี่นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ากรอกง่ายครับ อ่าเวลาเอาเอาออกนะครับ เขาก็จะยกสักน้อยนะครับ เห็นให้เบิ้งนะครับ นี่ครับเวลาเอาออกนะครับ ยกมาหน่อยหนึง ไปข้างในก็ได้อืม อืม มันหนักมันหนัก อืม ง่ายปานยังนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็ กรอกถุงเสร็จแล้วก็ เนื้อก็มัดปากครับ มัดปากนิ่มเลยนะครับ นี่ก็สามสิบห้าบาทครับสามถุงร้อยนะครับ นี่ครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผู้ใดที่ คิดว่าเจ้าของนะครับ บ่ได้มีงานเฮ็ดนะครับบ่ได้มีงานประจำเฮ็ดหรือว่า อย่างต่างๆนะครับก็ งัวอยู่คอกนะครับขิงงัวอยู่คอกก็ของพ่อของแม่เจ้าของแม่มี่นะครับก็สามารถลักกอกขายได้นะครับ สามถุง ร้อยนะครับ มือนึงไม่ต้องเฮ็ดอย่างไรครับกอกจักเก้าถุงก็พอแล้วนะครับ ก็จะได้สามร้อยนะครับ เขาเอิ้นว่าหยัง ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ อ่ากอกมือละสามถุงก็พอนะครับ โอ้กอกมือละเก้าถุงก็พอนะครับ ในค่าแรงขั้นต่ำนะครับ นี่ก็ จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ให้ทีมงานนะครับ กินหญ้าไปก่อนนะครับเพื่อเพื่อจะได้ นี่ครับ ได้ถ่ายของเสียออกมานะครับ คนเขาอื่นเขาอาจจะรังเกียจนะครับ แต่ของผมนี่คือเงินคือทองไปเลยนะครับ ก็กรอกขายเล่นๆนะครับ พอจะได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ นี่แหละ นี่ปกติผมก็กรอกขาย เดือนหนึ่งผมก็พอได้ส่งงวดรถนะครับ เดือนละหมื่นอยู่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ